แต่
ได้ข่าวว่า เวลาสอนคนคนเขียนบท จะต้องบอกเด็กว่า
ให้นึกถึงสมบัติแต่เด็กอ่ะเอ่อถ้าเด็กมากก็จะไม่ทัน
อาจจะไม่อะไรไม่ซึมซับเออ
อ่าจะไม่ทันแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่า เอ่ออาอายุจะแบบว่าน้อยกว่าเราหน่อยนึงหรือแล้วแล้วผู้กำกับเนี่ยสำคัญคือมันจะมีผู้กำกับที่แบบว่า
อืม
เขาจะชอบดูหนังไทยอย่างเงี้ยอ่าอ่าแล้วเวลาเราทำละครเมโลดราม่าอย่างเงี้ยเราจะยกตัวอย่างว่าจะให้กำกับพระเอกแบบไหนอ่ะเราจะยกตัวอย่างอาแอด
อืม ซึ่งพี่มีครบเลยนะ ครบทุกอย่างเลยนะ
ใช่เออเวลาบอกว่าพระเอกต้องมีเสน่ห์แพรวๆแล้วก็แบบว่าเวลากรุ้มกริ่มหรือว่าเวลาแบบโกรธแล้วงอนนางเอกอ่ะ มันต้องงอนแบบนี้มันต้องงอนแบบมีเสน่ห์แต่มันไม่ใช่แบบว่ากระโชกโฮกฮากหรือว่าอะไรแต่มันต้องมีความแบบว่าทิ้งเสน่ห์ไว้แล้วแพรวๆอ่ะ
<laughs> เออนึกออกนึกออก
เออแล้วแบบว่าเออจะข้ามฟากไปร้องไห้ก็ได้จะข้ามฟากมาตลกก็ได้แบบว่า
เออ
แล้วมาอย่างเนียนๆแบบว่าเนียนแล้วแล้วแล้วหล่ออ่ะ เหมือนแบบว่ามันมีมาดมีอะไรที่แบบหล่อแล้วแบบว่าคนที่แบบดูหนังไทยก็จะ get โดยเฉพาะถ้าสมมติเราทำหนังบู๊อย่างเงี้ย
อืมอืมเออ
บู๊พีเรียดอะบู๊พีเรียดบอกเฮ้ยเราอะไม่ทันมิตร
อืมอืม
นึกออกไหมพี่คือเหมือนกับว่าจะยกตัวอย่างมิตรเราก็ไม่ทันไงแต่เราขึ้นมาเราก็ทันสมบัติแล้วอะแล้วสมบัติเนี่ยบู๊ได้แล้วก็ชอบเต้นแบบว่าน้ำเน่าก็ได้อะ เออแบบแล้วแล้วแบบ โห
ครบทุกอย่างเลยมันแบบ
พอแบบ ใช่ใช่แล้วแบบ ฮ่าเสียดายอ่ะเสียดายอ่ะเออถึงแกจะไม่ได้เล่นแล้วแต่พอเรานึกถึงแกแล้วเราชื่นใจอ่ะเหมือนแบบให้แกอยู่ไปเป็นร้อยอ่ะพี่
ก็ได้เออ
คือมันเหมือนแบบว่ายุคเนี้ยมันเป็นแบบว่ามันยุคสุดท้ายแล้วอ่ะของ ของพระเอกที่เป็นแบบนี้อะ
อืม แล้วสมัยนั้นก็ เหมาะเป็นพระเอกที่แบบล่ำล่ำสูงเนี่ยสูงล่ำหุ่นดี
ใช่ใช่แล้วอาแอด
หน้าคม
คืออาแอดนะ
แหกมาเลย
พี่ถอดเสื้อเมื่อไหร่ก็ได้หมายความว่า
แหก เออ
พระเอกบางคนสมัยเนี้ย พอให้ถอดเสื้อไม่ถอดบอกผมอ้วน
อ๋อ
เออผมขอไปฟิตก่อนคิวนี้อย่าเพิ่งถ่ายนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ยแต่อาแอดไม่เห็นเคยมีว่าอ้วน
<laughs>
ไม่มีกล้ามท้องแบบหยุดไปนานอะไรเงี้ยไม่เห็นมีเลยเขาให้ถอดเมื่อไหร่แบบถอด
อืม
love scene ก็ได้ถอดบู๊ก็ได้แล้วถอดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
เหมือนเดิมเป๊ะปิ๊กฟิตเปรี้ย
เออก็แสดงว่าแกต้องฟิตคือคือแกต้องพร้อมเสมอสำหรับการถ่ายทำอ่ะ
ซึ่งหาน้อยมากในพระเอกปัจจุบันนี้ประมาณนั้นเลยนะ
โอ้โหพระเอกปัจจุบันนี้ โควิดหยุดไปสามอาทิตย์น่ะมาถ่ายอีกอ่ะแล้วบอกว่าขอขอกล้ามท้องไม่ขึ้น
เสื้อผ้า fitting ใหม่
เออกล้ามไม่ต่อเนื่องเออแบบว่าฮะ คือแบบอ้าว คือ ในในในสมมติในเรื่องต้องเซ็กซี่ต้องแบบเออถอดเสื้อไม่ถอดซะแล้ว
เออ
เออแล้วเออ
แล้วบทบทเขียนมาแล้วทำไงอ่ะ
ใช่ใช่เออคือเราก็ไม่ได้ว่าเขาไงแต่แต่เราพอนึกไปถึงอาแอดอะที่แบบ
เออเออ อืม อืม
นอนกลางดินกินกลางทรายแล้วแบบว่าถ้าสมมติวันหนึ่งเจ็ดกองถ่ายอะพี่
อืม
พี่จะไปผัดได้ไหมล่ะ ว่าแบบขอไปฟิตกล้ามท้องแล้วเดี๋ยวกูมาใหม่อย่างเงี้ย
เออ สักสามเดือนค่อยมาใหม่
เออแบบบางบางเรื่องอะเขาขอสามเดือนปิดกล้องขายสายแล้วอย่างเงี้ยพี่ เออคือแบบหาที่ไหนได้อย่างเงี้ยที่แบบกูพร้อมเสมอพร้อมแบบแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้พร้อมแบบเดือดร้อนนึกออกไหม
อืม
เป็นอาชีพเป็นความรับผิดชอบเป็น การฟิตเหมือนการกินข้าวอ่ะที่เราต้องต้องกินอ่ะเออแล้วก็ไม่มีไม่มีความแบบ
เออ
ไม่เห็นมีความยากลำบากเนอะแบบที่จะต้องทำอะไรเลยอ่ะ
แล้วชีวิตการนอกจอกับในจอก็ เขาน่ารักเลยนะนอกนอกจอน่ารักมาก
น่ารักน่ารักคือหนูว่าไม่สนิทกับอาแต่ว่าเคยกำกับอาสองครั้งของครั้งแล้วก็แบบ
ไม่แบบไม่ใช่แบบ อืม อืม
ด้วยความที่แบบว่า เขินน่ะนึกออกไหม
เออเราจะมากำกับพระเอกรุ่นนี้เลยเหรอเออ
ไม่ไม่เขินเพราะรักแก
<laughs> นี่ก็
คืออ้าวเราหลงรักพระเอกอะพี่
เออ
เราเราก็เราก็จะแบบแอบมองแบบเขินๆแล้วไม่ค่อยกล้าคุยกับแกไงแต่แบบหล่อจังเลยแบบขนาดแบบว่าอายุขนาดนี้แต่หล่อจังเลยในใจคิดอย่างเงี้ยเฮ้ยหล่อจังเลยเก่งจังเลยเสียงเพราะจังเลยอะ
เออ
แล้วก็แบบไปยืนแบบน้ำตาคลออะไรอย่างเงี้ยพี่จริงๆแล้ว
จริงอ่ะ จริงเลย
เออแล้วพอถึงถึง
มันปิติมันดีใจ
เออแล้วพอพอถึงทำใครเราก็ทำเป็นแบบว่าฟอร์มฟอร์มอะเนาะแต่พอแบบไม่ได้กำกับแกแล้วมามันเนี่ยมาเจอแกหลังๆเนี่ย เจอเมื่อไหร่ต้องอา หนูรักอาเข้าไปแบบว่าไปถ่ายรูปไปกอดไปไปบอกแกว่าแบบ โอ้โหแกคือที่หนึ่งของหนูอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกก็จะยิ้มอาจูก็จะยิ้ม คือแบบ เออ คือมันมัน มันเหมือนเราเป็น เอฟ ซี อ่ะพี่
เป็นโคตรโคตรเลยนะเป็นโคตรเอฟ
เออเออเป็นโคตร
ซีเลยอะที่แบบ
เอฟ ซี อ่ะแบบว่ามันอธิบายไม่ถูกอ่ะ
เข้าใจเข้าใจเลยเข้าใจเลยเห็น
เออเออมัน
เห็นแล้วอบอุ่นเนี่ยเห็นแล้วเห็นนี่แหละก็อบอบอุ่นเนี่ยนะ
คนอะไรมันจะหล่อได้ขนาดนี้มันจะเก่งได้ขนาดนี้มันจะร้องเพลงเพราะได้ขนาดนี้มันไม่มีอีกแล้วพี่
เออใช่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  ใช่
อาแอดเนี่ยจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวยังได้เลยนะ
เออ
จัดคอนเสิร์ตแล้วร้องเพลงแล้วก็เล่น
แล้วก็พูดด้วย
ใช่แล้วก็ได้เต็มคอนเสิร์ตยี่สิบเพลงสามสิบเพลงได้เลยเออ
<laughs> ครบเลย ครบเลย ครบเลยเออ คุยก็สนุกมุกก็เยอะ <laughs> ตลกมาก
เออถูกคือแบบ เนี่ยหาหาไม่ได้แล้วพี่จะหาไหนมาเทียมไม่มีอีกแล้วอ่ะ
จะได้นะจะได้
เออเราควรเสียดายแกควรจริงๆแล้วควรจะแบบมีพิพิธภัณฑ์ควรจะมีองค์ความรู้ควรจะมีอะไรเกี่ยวกับแกเยอะๆอ่ะ
อืม ให้เด็กรุ่นหลังได้ได้ได้ศึกษาอย่างได้ศึกษาบ้างว่า
เออใช่ถูกอืม จ้ะแค่นี้แหละ
จ้ะ ขอบคุณมากขอบคุณมาก